ขณะนี้ที่ญี่ปุ่นเป็นเวลา 6 โมงเย็นนะคะ ยายดาวจะพามาเก็บใบสะระแหน่ค่ะ แล้วก็ผักอันนี้ไปแกล้มจ้ะ พาเซริค่ะ พาเซริโตแล้วนะคะเนาะ เราจะเด็ดกิ่งอันนี้ออกเอาไปเลยค่ะ ให้เขาจะได้แตกมาใหม่เนาะ นี่จ้ะ ยายดาวชอบกินค่ะ ผักอันนี้ ปกติเขาจะเคียงกับปลาดิบมาค่ะ ให้เขารัดขึ้นมาใหม่ค่ะ ไม่เคยเด็ดเขาขนาดนี้สักที ดูเขาจะรัดขึ้นมายังไง ต้นนี้ก็มีค่ะ ต้นนี้ แต่วันนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรากินไม่หมดเนาะ เนี่ยใบสะระแหน่ เนี่ยต้นนี้ก็งามนะคะ เนี่ยต้นเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวมาเด็ดใบสะระแหน่ค่ะ วันนี้จะกินก้อยหมูจ้ะ โอ้ย งามคักจ้ะ งามคักคัก เอาไปแกล้มด้วย เอาไปใส่ด้วยเนาะจ้ะเนาะ มีหลาย มีหลายหลายจ้ะ มีแต่ยอดงามๆ เดี๋ยววันหลังจะไปซื้อขนมจีนจ้ะ เอ้ย ไม่ใช่ ไปซื้อตีนไก่มาทำน้ำยาขนมจีน นี่ค่ะ เด็ดประมาณขนาดนี้ ไป เดี๋ยวไปกินก้อยหมูด้วยกันจ้ะ ผักอันนี้ด้วย มีแต่งามๆ จ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะคะ วันนี้จะมากินก้อยหมูจ้ะ อยากกินตั้งแต่เมื่อวานจ้ะ ก้อยหมู ใครไม่กินก็ผ่านนะคะ มาเด้อ มาเด้อจ้ะ มาเด้อ แซ่บๆจ้ะ มีพริกหวาน สีแดง สีเหลือง มีแรดิสค่ะ แรดิส แล้วก็เมื่อกี้ไปเก็บผักมาข้างหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ พาเซลี แล้วก็จะมีใบสะระแหน่ค่ะ เนี่ยค่ะ สะระแหน่เยอะมากจ้ะ มาจ้า มาจ้า แรดิสนี่ต้นเขาก็กินได้นะคะ อันนี้หัวเขา กินแล้วนะ เอามาดองก็แซ่บจ้ะ แต่คนญี่ปุ่นเขาจะเอาตัวหัวมาดองจ้ะ ใบก็อร่อย ออกกำลังกายเสร็จ พาหมาไปเดิน เราก็ไปซื้อของ มันมืดแล้วเนาะจ้ะเนาะ ช้าแล้ว ไปซื้อหมู ไปซุปเปอร์ข้างบ้านมันหมดจ้ะ เดี๋ยวไปเอา <coughs> อะไรมาให้ดูจ้ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วนะ มาแล้วนะ เดี๋ยวกินอันนี้หมดก่อน เมื่อวานยายดาวได้รับพัสดุ ไม่ใช่พัสดุก่อสร้างนะคะ <laughs> เมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ยายดาวได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมเนาะจ้ะ ได้รับเมื่อวานจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เขาส่งไอ้นี่มาให้ เขาบอกเขาส่งมาให้วันที่19พาเซริ19ได้วันที่เท่าไหร่อ่ะ31ก็ไม่นานเนาะ และเด็ดอันนี้ปลูกเองอร่อยมากค่ะหวาน คุณย่าปลูกให้จ้ะ มีแต่ผักอร่อยอร่อย แซ่บ ก้อย ยายดาวกินกับข้าวไม่เป็นด้วยจ้ะ ต้องกินกับผักเพียวๆอย่างเงี้ยอร่อย เอาข้าวเหนียวมาจิ้มก็กินไม่เป็น พริกหวาน ยายดาวชอบกินสีเหลือง สีเหลืองเขาจะหวานแบบฉ่ำมาก เมื่อวานไปต่อใบขับขี่มา จาก6 ปีนู้น มาถึงปีนี้ เปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยค่ะอ้วนด้วยแก่ด้วย ทั้งอ้วนทั้งแก่ ของยายดาวเข้าไปสอบแค่30 นาทีจ้ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนขับรถแบบยอดเยี่ยมแม่อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่มีปัญหาเนี่ยเนาะ เขาส่งเอกสารมาให้ยายดาว บอกว่าจะเอาใบประกาศไหมใบประกาศที่แบบขับรถเยี่ยมยอดเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคนไหนเคยแบบมีปัญหาบนท้องถนนเนี้ยเขาจะสอบ2 ชั่วโมง ของยายดาว30 นาที แบบ ขับรถแบบยอดเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยแต่ยายดาวไม่เอาอะค่ะไม่รู้จะเอามาทำไมเนาะ เขาบอกว่าถ้าเราเอาไปยื่น เอาบอกเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทำให้ กลับบ้านมานั่งกินปิ้งย่างก็พอดีนี่แหละค่ะพินมา จ้าพี่น้องจ๋าเวลามันยาวจ้ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีนะคะ